สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VisualGamer นะคะ หลังจากที่ได้อัปเดตเกมน่าเล่นประจำเดือนสำหรับเกมเมอร์ชาว PC และ Console กันไปแล้วนะคะ มาในครั้งนี้พวกเราก็ขอเอาใจเหล่าสาวก Nintendo Switch กันบ้าง ด้วยการรวบรวมเหล่าเกมสนุกน่าเล่นที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี ทั้งเกมแนวแอคชั่น ผจญภัย เกมแนวแก้ไขปริศนา รวมไปถึงเกมปลูกผัก ทำฟาร์ม ที่งานนี้รับรองเลยนะคะว่าต้องถูกใจกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ ส่วนภายในคลิปนี้จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นๆดูด้วยนะคะ อันดับที่ 5 Final Fantasy X และภาค 10-2 HD Remaster หากพูดถึงเกมแนว RPG ในระดับตำนานแล้วนะคะ หนึ่งในซีรีส์เกมที่ทุกคนต้องนึกถึงคงหนีไม่พ้นซีรีส์เกม Final Fantasy กันอย่างแน่นอนเลยค่ะ โดยภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ได้ฤกษ์วางจำหน่ายเกม Final Fantasy ภาค 10 และภาค 10-2 HD Remaster บนเครื่องเล่น Nintendo Switch และภายในเกม Final Fantasy X นี้นะคะ ก็ถือเป็นหนึ่งในภาคที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดของซีรีส์ทั้งในแง่ของตัวละครเอกที่มีความครบรสและเนื้อหาเข้มข้นชวนติดตามค่ะสำหรับเรื่องราวภายในเกมนี้นะคะ ก็จะมีการเล่าผ่านตัวละครเอกอย่างทีดัชนักกีฬาบิดบอลชื่อดังที่อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างการแข่งขันบิชบอลนั้น ก็มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในใต้น้ำที่มีชื่อว่าซิน ได้ทำการโจมตีเมือง และทางทีดัชนั้นก็ต้องทำการหนีเอาตัวรอด และมาพบเจอกับอารอนเพื่อนสนิทของพ่อเขา โดยทางอารอนนั้นก็ได้พาทีดัชเข้าไปใกล้ซิน และเขาก็ดันถูกดูดไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก โดยทั้งหมดนี้นะคะก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดค่ะสำหรับเกมนี้ก็จะมีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ 16 เมษายนในปี 2019 นี้นะคะ อันดับที่ 4 Darksiders War Master Edition ถือว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นผสมกับการแก้ไขปริศนา ที่ว่าด้วยเรื่องราวของวันพิพากษาโลก ที่ภายในเกมนี้นะคะ ทางผู้เล่นก็จะมารับบทเป็นวอหนึ่งใน 4 จตุอาชาที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายศักดิ์สิทธิ์โดยการเข้าไปมีส่วนร่วมในศึกสงครามระหว่างนรกและสวรรค์ ด้วยเหตุนี้นะคะ เขาจึงถูกปลดออกจากการเป็นจตุอาชา และทางวอก็ได้ทำการตัดสินใจกลับมายังโลกอีกครั้งเพื่อทำการล้างแค้น พร้อมกับการตามหาบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะสำหรับเกม Darksiders War Master Edition นี้นะคะ ก็เป็นเกมสไตล์ Action Hack and Slash ที่ทางผู้เล่นจะได้มามันกับการฟาดฟันใส่เหล่าศัตรูกันหลากหลายรูปแบบ โดยเกมนี้นะคะ ทางผู้เล่นสามารถทำการอัปเกรดอาวุธและ skill ที่จะช่วยให้ตัวละครของเรามีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมาพร้อมกับปริศนาต่างๆ ที่จะให้ทางผู้เล่นทำการแก้ไขอีกด้วยนะคะสำหรับเกมนี้จะมีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ 2 เมษายนในปี 2019 นี้ค่ะ อันดับที่ 3 HOB นับว่าเป็นเกมอินดี้แนว Action Adventure จากทีมผู้สร้าง Torchlight 1 และ 2 สำหรับเกมนี้นะคะ จะพาผู้เล่นเข้าไปสัมผัสกับโลกสุดแฟนตาซี อันมีส่วนผสมระหว่างจักรกลและธรรมชาติ และทางผู้เล่นจะได้ทำการสวมบทบาทเป็นตัวละครฮูดแดงที่มาพร้อมกับแขนกลขนาดใหญ่ สำหรับเกมนี้ทางผู้เล่นก็จะได้ออกผจญภัยไปในโลกที่เต็มไปด้วยปริศนา และอันตรายรอบด้านเลยค่ะ โดยทางผู้เล่นนั้นก็จะต้องทำการออกสำรวจ และทำการแก้ไขปริศนาต่างๆ ไปตามท้องเรื่อง เพื่อทำการปลดล็อกเส้นทางใหม่ๆ ซึ่งในระหว่างการเดินทางนั้น ทางผู้เล่นจะได้เรียนรู้ทักษะและ skill ใหม่ๆ จากการเก็บชิ้นส่วนหรือไอเทมรายทาง เพื่อใช้ในการอัปเกรดอาวุธและแขนกล โดยเสน่ห์ของเกมนี้นะคะ ก็คือการดำเนินเรื่องราวโดยไม่มีบทสนทนาใดๆค่ะ พร้อมทั้งบรรยากาศภายในเกมที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามสำหรับใครที่ชอบเกมแนวผจญภัยแก้ไขปริศนาแบบนี้นะคะ เกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ ก็จะมีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ 4 เมษายนในปี 2019 นี้นะคะ อันดับที่ 2 Dragon's Dogma Dark Arisen เกมแอคชั่น RPG ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม RPG ฝั่งตะวันตกที่เคยวางจำหน่ายไปแล้วเมื่อปี 2013 และในครั้งนี้นะคะ พวกเขาก็กลับมาอีกครั้งบนเครื่องเล่น Nintendo Switch สำหรับเกมนี้บนเครื่องเล่น Nintendo Switch นั้นก็จะมาพร้อมกับ DLC ทุกตัว ที่ตัวเกมนี้นะคะ ก็ใส่มาให้อย่างเสร็จสรรพ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยไปในโลกอันสุดแฟนตาซี ที่ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครได้ถึง 9 อาชีพ รวมไปถึงการเรียนรู้ความสามารถต่างๆ เพื่อใช้ในการต่อสู้ แถมยังมีตัวละครผู้ช่วยที่รู้จักกันในนามของพาน ที่เขานั้นจะมาร่วมเดินทางด้วยค่ะ ซึ่งทางผู้เล่นก็ยังสามารถทำการปรับแต่งความสามารถของเหล่าตัวละครได้อีกด้วยค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ ก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ 23 เมษายนในปี 2019 นี้ หากคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นแฟนเกมนี้งานนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ อันดับที่ 1 My Time at Portia หากคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ชื่นชอบเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็ต้องถูกใจเกมนี้ก็อย่างแน่นอนเลยค่ะ กับเกม My Time at Portia ที่ภายในเกมนี้นะคะ ก็มีการนำเสนอเรื่องราวของตัวเอกที่ต้องเดินทางไปยังเมืองพอเทีย เพื่อทำการรับมรดกจากคุณพ่อ ซึ่งมรดกที่ว่านั้นก็คือบ้านหนึ่งหลังพร้อมกับอุปกรณ์การสร้างสารพัดนึก อย่างที่คุณพ่อทำการทิ้งไว้ให้ค่ะ และหน้าที่ของเราในแต่ละวันนะคะ ก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ในเมืองพอเทีย และคอยช่วยเหลือเหล่าชาวเมืองในฐานะผู้สร้างนั่นเองค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็ได้มีการนำเสนอเกมในรูปแบบ Building ผสมกับเกมแนว Farming Simulation ที่ทางผู้เล่นจะได้ทำการออกผจญภัยไปในโลกกว้างสไตล์ Open World โดยภายในเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้ทำการเพลิดเพลินไปกับการทำฟาร์ม เลี้ยงสัตว์ ตกปลา ทำเหมือง รวมไปถึงการจีบสาวจีบหนุ่มได้อีกด้วยนะคะสำหรับเกมนี้ก็จะมีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ในวันที่ 16 เมษายนในปี 2019 ซึ่งหากใครที่กำลังติดตามเกมนี้อยู่ก็เก็บตังรอกันได้เลยนะคะ และในวันนี้พวกเราก็ได้มาทำการแนะนำเกมบนเครื่องเล่น Nintendo Switch ประจำเดือนเมษายนกันไปแล้ว หากใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทำการกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆพวกเราก่อนใครก็ได้ที่ช่องของเราเลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ